ไปไหม
เราเป็นพิธีกร
ครับ อ๋อผมเป็นพิธีกรวันนี้เหรอฮะ
ต้องทำได้
สัมภาษณ์ตัวเองตอบตัวเอง
อ๋อ
แนะนำตัวก่อนก็ได้ครับแล้ว
ได้ครับก็ต้อนรับทุกท่านนะฮะพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับสู่ GFC นะครับวันนี้นะครับ
เอาจริงเอาจริง
อ่าแล้ววันนี้เราก็มีอยู่กับคุณหมอมิ้งที่จะมาให้คำแนะนำสำหรับใครที่อยากมีน้องนะฮะ พร้อมพร้อมไหมฮะอ๋อพร้อมนะ
ขาดน้ำขาดน้ำเชื้อครับ
รอนี่กี่เดือนแล้วครับเนี่ยนะ
สิบเดือน
เอ้ย
อุ้มท้องปีหนึ่งเป็นช้าง
ครับคุณหมอครับแสดงความยินดีแล้วก็ขั้นตอนการรักษาของคู่นี้เป็นยังไงบ้างครับคุณหมอ
อ่าโอเคค่ะสวัสดีค่ะหมอมิง GFC นะคะ ก็อ่าก็เป็นคุณหมอประจำอยู่ที่ GFC นี่นะคะ ก็คือรักษาเกี่ยวกับทางด้านมีบุตรยากโดยตรงนะคะ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีอย่างเป็นทางการกับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ทั้งคู่ค่ะ
ขอบคุณครับคุณหมอขอบคุณครับ
ค่ะ จริงๆก็ต้องบอกตามตรงว่าก็เป็น เอฟ ซี ทั้งคู่มานานแล้วนะคะ ทั้งงานร้องงานแสดงอ่าก็รู้สึกว่าแบบก็เป็นเกียรติมากที่ได้ทำให้ครอบครัวนี้เขาเขาสมบูรณ์จริงๆ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าก็ฝ่าฟันกันมาเยอะกว่าจะมาถึงจุดนี้ <laughs> อ่าใช่ค่ะ
ครับผมเหมือนเข้าเส้นชัยพอดีครับ
มันมีอุปสรรคความ
อ่ะไม่งั้นถามว่าจริงๆทั้งคู่เขามีปัญหาอะไรทำไมถึงยังไม่มีน้องก่อนหน้านี้ครับผม
นี่อยากรู้ส่วนตัวปะครับเนี่ย อ๋อโทษโทษโทษครับโทษ
จริงๆก็เหมือนกับว่าตอนแรกก็ดูเหมือนกับว่ามีกันอย่างละนิดอย่างละหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะคุณภาพสเปิร์มบ้างคุณภาพไข่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอไปไปดูลึกๆจริงๆจากเพราะประวัติคุณนิวก็ทำมาหลายทีเหมือนกันไม่ไม่ไม่ได้ว่าแบบว่าราบรื่นมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีความยากในการลองผิดลองถูกมาเยอะแล้วก็ด้วยด้วยวัยด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีความยากในเรื่องของคุณภาพไข่แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อืม
เรื่องของโครโมโซมตัวอ่อนที่ที่ผิดปกติได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ก็พอมาตรวจเพิ่มเติมก็เจอปัญหาเรื่องเรื่องมดลูกด้วยเนาะว่าอาจจะไม่มีการ
ค่ะ
match กันของมดลูกกับตัวอ่อนยากนิดนึงอ่าทีนี้พอมาที่นี่เราก็เริ่มรู้ปัญหาทุกๆอย่างของเขาก็เลยค่อยๆตรวจไปว่าโอเคหาจุดที่ว่าจะทำให้โอกาสท้องเขาดีที่สุดได้เช็คทั้งตัวไข่ตัวสเปิร์มตัวอ่อนตัวมดลูกเขาค่ะก็คือสุดท้ายก็เลยทำให้สำเร็จได้ในครั้งแรก
ใช้ใช้เวลาการรักษาประมาณเท่าไหร่ครับ
จริงๆก็อยู่ถ้าทำจริงๆสักสองสามเดือนนะ
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นค่ะประมาณนั้น
แต่นิวก็มีเวระยะเวลาที่แบบ
ดูแลตัวเอง
ค่อนข้างยาว
ใช่
ครับ
ค่อนข้างยาวกว่าทุกๆครั้งที่ที่เคยทำคือปกติเอ่อจะฝากไข่เสร็จแล้วอีกเดือนอาจจะใส่ได้เลยใช่ไหมคะแต่แต่ครั้งนี้คือเราแบบ
อ่ะใช่
ค่อนข้างพิถีพิถันทุกขั้นตอนแล้วก็หาเหตุผลให้ได้จนแน่ใจและชัวร์แล้วถึงจะกลับมาใส่อะไร
เออ
อันนี้คือครั้งแรกแล้วติดเลย
ที่นี่ติดเลย
ถูกต้อง
คุณหมอครับอย่างตอนแรกที่มาโอกาสความความกี่เปอร์เซ็นต์ที่ที่จะสำเร็จ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับผม
อ่าตอนแรก
โอ้โหก็ลุ้นๆกันนะ
คุณพ่อให้เท่าไหร่พ่อให้เท่าไหร่
ผมว่าตอนนั้นน่ะมีสิทธิ์จะแบบห้าสิบด้วยนะ
ห้าสิบห้าสิบ
เนาะเนาะเนาะตอนแรกดู
<coughs> เพราะว่าเพราะว่าน้องคือมา day หกด้วย
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งแบบโอ้โหลุ้นมากเหมือนกัน เราก็ไม่คิดเหมือนกันก็ถึงบอกว่าเนี่ยก็ต้องนิวคือก่อนจะฝังเนี่ย ต้องไปไหว้พระที่ลำพูนน่ะ
ทุกสิ่งอย่าง
เป๊ก เป๊กว่างวันนี้วันเดียวเอานิวเอาก็ต้องบินไปเพื่อสร้างความเชื่อหรือสร้างความสบายใจอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพอเขามาปรึกษาแล้วคุณหมอให้ความมั่นใจเขายังไงครับว่าติดแน่นอนหรือว่ามาแน่นอนหรือว่ากี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงครับตาม
ก็ต้องบอกว่าตอนมาก็คือเห็นประวัติมาเยอะนะแต่ใจก็สั่นเบาๆว่าจริง <laughs> ว่าก็แบบเอ้ยก็ก็ไม่ง่ายนะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ง่ายนะแต่ว่าก็ยังให้กำลังใจเขาว่าเออคุณพ่อแข็งแรงนะอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่อาจจะ <laughs> ให้เครดิตให้เครดิตนิดนึง
ยืดยืด
ยืดเลย
ให้เครดิตเออก็บอกว่า
<laughs> สมบูรณ์แบบเลยนะ
คุณแม่ก็อาจจะแบบว่าโอเคเรื่องเรื่องวัยเราอาจจะมีปัญหานิดนึงแต่ไข่เขายังเยอะอยู่ก็บอกว่าเออให้กำลังใจเขาว่าไข่ยังมีหมอว่ายังมีหวังนะอ่าแต่ก็เราปิดปิดปัญหาในจุดเก่าๆได้อะมันน่าจะมีโอกาสสำเร็จอะไรเงี้ยค่ะก็บอกว่าโอเคสู้ไปด้วยกันนะหมอก็ช่วยเขาเต็มที่เขาก็ต้องช่วยหมอเต็มที่เหมือนกันอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อืมกระบวน
บอกได้ไหมครับว่าแบบใส่ไปทั้งหมดกี่ตัวในครั้งแรกอะไรเงี้ย
อ่าเขาได้ตัวอ่อนมาไข่สิบกว่าใบเนาะแต่ว่าได้ตัวอ่อนที่ตรวจว่าสมบูรณ์จริงๆเนี่ย
ค่ะ
แข็งแรง
แค่สองตัวเลยแค่สองตัวแล้วก็แบบหญิงหนึ่งชายหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วแต่พ่อแม่ว่าว่าอยากยังไงแต่
เออ
อ่าไปลุ้นกันอีกทีนะครับ
ว่า <laughs>
อย่าพึ่งนะครับหมอ
โอเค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 เกือบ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 
ตั้งแต่วันที่ปรึกษาจนวันนี้มันใช้ระยะเวลายังไงบ้างครับผม
ก็ทำมีทำมีพักก็ครึ่งครึ่งปีไหม
ใช่ ใช่ค่ะรวมๆสิงหาที่หนูมาเจอคุณหมอสิงหา
ประมาณนั้น รวม
อืม
ๆโอ้โหก็นานอยู่ค่ะนาน
อืมอยากให้พูดคุณหมอพูดว่าเมื่อกี้บอกว่าเป็นเคสที่ยากในเคสหนึ่งมันยากตรงไหนครับผม
อ่า ค่ะ ก็ความยากตั้งแต่ตั้งแต่เรื่องจริงๆตอนกระตุ้นไข่เขาเลยค่ะคือคือคุณนิวอะรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเราต้องทำ process ของเขาเรียก อิกซี่นะหรือเด็กหลอดแก้วเพราะว่าเขาก็ทำมาพอสมควรทีนี้พอได้ทำจริงๆก็เริ่มรู้ว่าเออไข่เขาดูเหมือนจะเยอะแต่ไม่ได้โตง่ายอ่าใช้ยาการกระตุ้นอะไรก็เยอะพอสมควรค่ะแล้วก็จากไข่สิบกว่าใบเนี่ยโอ้โหพอมาเป็นตัวอ่อนจริงๆเนี่ยเหลือไม่ได้เยอะมากนักอ่าแล้วก็มีตัวอ่อนเรื่องโตช้าเรื่องอะไรด้วยค่ะก็หลักๆคือเรื่องคุณภาพไข่เขาแหละที่ทำให้ต้องลุ้นกันมากเหมือนกันว่าเราจะได้ตัวอ่อนที่สมบูรณ์ไหมอืม
ค่ะ ค่ะ
อืมแสดงว่าณวันนี้ไข่ที่เก็บไว้ก็สามารถมีได้อีกคนหนึ่งไหมครับหรือว่า
อ่า
อ
ใช่ค่ะมีมี spare ค่ะมี spare
ื ม
ก็คือเตรียมไว้แล้ว
อ่าเตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้ว
มี
อ่า ไม่ต้องนี่มีมีมี
เช้านี้เจ็บคอไงไม่รู้
เออมี แต่แต่เมียต้องคนเดิมด้วย
อ่า
ครับ
ทำไมย้ำจังเลยตรงนี้
ต้องคนหนึ่ง
อะอยากให้
ทำทำไมกลัวจะเปลี่ยน
พี่เป๊กกับพี่นิวขอบคุณว่าเออรู้สึกไงบ้างในสุดมันก็รอมาแล้วความหวังในสุดก็มีหวัง
ก็คือจริงๆทุกหมอหมอเป็นผู้ชายหมดแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะชงหรือเปล่า
อืม
แต่มามาปุ๊บนิวก็ไม่ได้คิดว่าเราจะได้มาเจอแบบหมอมิ้งซึ่งเป็นแบบผู้หญิงเงี้ยก็เลยแบบว่าดวงอาจจะแมทกับหมอผู้
อ๋อ
อ่า
หญิงหรือเปล่าซึ่งอันนี้ผมว่าแล้วแต่ความเชื่ออะไรเงี้ยแต่ก็
ฮ่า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 
อะไรก็แล้วแต่เราเชื่อมานานแล้วเราเชื่อมา สี่ห้า ปีอย่างที่พี่พี่นักข่าวก็ สัมภาษณ์กันตามกันมาเมื่อไหร่จะมาอ้าวอันนี้ใกล้แล้วใช่ไหมไม่รู้ว่าหลอกถามเราหรือเปล่าเนี่ยครั้งที่แล้วอ่ะเลิกลักเลิกลักเชียวอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเราเราก็รอมานานเราวิ่งมาตั้งนานน่ะแล้ว มาถึงเส้นชัยที่นี่พอดีอ่ะก็รู้สึกว่าดีใจมากแล้วก็ต้องขอบคุณทาง GFC แล้วก็ขอบคุณคุณหมอด้วยนะครับ
ค่ะ
ที่ทำให้ สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับพวกเราได้จริงๆครับ
อ่ะสุดท้าย
นิว
ของนิวก็ในฐานะคนที่ผ่านการ ฝากไข่การพบแพทย์มาหลายขั้นตอนมากๆนะคะ ก็ มันก็ เป็นความ ความรู้สึกภูมิใจกับตัวเองที่แบบเราสามารถมาถึงวันนี้ได้แล้วจริงๆเพราะว่ามันผ่านการแบบเจ็บมาเยอะอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็
เพิ่งร้อง
เข้า <laughs> แล้วก็เข้าใจว่าขั้นตอนจริงๆอ่ะ คือเราอ่ะจริงเราเราฝากตั้งเราปรึกษาคุณหมอตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า
อืม
นะคะ แล้วก็จนจนมาวันนี้เราเลยเข้าใจว่า เออถ้าเราสนใจจริงๆ เราควรที่จะศึกษา ถ้าเราศึกษาหรือว่าแบบไปหาข้อมูลหรือมันไม่ไม่ต้องมาพึ่งแต่หมอ แต่เราต้องรู้ข้อมูลมาก่อน แล้วก็ ช่วยคุณหมอด้วยคือการดูแลตัวเอง แล้วก็ให้คุณหมอช่วยเราด้วยอะไรเงี้ย ถ้าแบบ เรามีข้อมูลตรงนั้นอ่ะ มันอาจจะได้เร็วขึ้น แล้วก็ประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น หรือว่าถ้าเราอาจจะมามาเจอกับ GFC เร็วกว่านี้ เราอาจจะแบบมีเบบีได้เร็วกว่านี้ด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
อ่าสุดท้ายให้คุณคุณหมอทิ้งท้ายหน่อยครับฝากความสำเร็จครั้งนี้หน่อยครับแล้วก็ฝากคลินิกหน่อย
โอเคค่ะก็อ่ายินดีด้วยอีกครั้งนะคะกับกับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่อย่างที่บอกก็อยากจะให้อ่าน้องแข็งแรงปลอดภัยคลอดปลอดภัยทั้งคุณแม่ทั้งลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อ่ายินดีที่จะดูแลเบบีคนต่อๆไปให้อีก
ค่ะ เออ
<laughs> แล้วก็ฝากถึงอ่าผู้มีบุตรยากทุกท่านนะคะหรือว่าอ่าคนที่สนใจเตรียมตัววางแผนครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่อ่ากำลังอาจจะกล้าๆกลัวๆหรือว่าไม่มั่นใจในการเข้ามาพูดคุยปรึกษากับกับหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะให้อ่าทำใจให้สบายเปิดใจให้กว้างไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยเข้ามาเราจะต้องเจออะไรบ้างจะน่ากลัวไหมจะแบบอันตรายไหมหรือจะเจ็บตัวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก็หมอก็จะให้คำแนะนำกับทุกๆท่านให้เหมาะสมกับในทุกๆคู่แล้วก็จะช่วยอย่างเต็มที่ให้ทุกบ้านมีโอกาสมีน้องน้อยได้อย่างตั้งใจนะคะขอบคุณค่ะ
อืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะยืน insert หน่อยครับ
อายืนสามคนยืนแบบยืนสามคนหน่อยค่ะ
ขออนุญาตมือถือตรงกลางนะครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ต่อนะครับ
ครับ